สวัสดีครับก็วันนี้มีการ์ดใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ โดยการ์ดใบนี้เนี่ยมันก็คือ Scorn นะครับ โดยเจ้า Scorn เนี่ยมันมีความสามารถคือทุกครั้งที่มีการทิ้งการ์ดใบนี้เนี่ย เนี่ยแล้วมันจะกลับขึ้นมือขึ้นมือของเราเองนะครับ แล้วมันก็จะบวกพลังต่อสู้สองให้ตัวมันเอง แล้วมันก็จะบวกพลังต่อสู้อีกสองให้กับ การ์ดของเราที่อยู่บนสนามหนึ่งใบนะครับ ก็สรุปก็คือทุกครั้งที่มีการทิ้งการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะ buff ให้ตัวเองสองแล้วก็ buff ให้สนามอีกสองนะครับ โดย deck ที่ใช้เนี่ยก็เป็น deck discard นะครับ โดยหลักๆก็ มีพวกการ์ดที่ดีกับการโดนทิ้งอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็มีมอร์เบียสเอาแบบทุกครั้งที่มีการทิ้งการ์ดมันก็จะ buff ตัวมันเอง หรือเอาเบสมาตัด Scorn หรือก็ใช้เจ้าเนี่ยนะครับ Sword Master เนี่ยก็ Sword Master เนี่ยมันจะมีความสามารถคือ ทุกครั้งที่มีทุกครั้งทุกครั้งที่ใช้การ์ดไปเนี่ยมันจะสามารถเปิดตัว มันจะทิ้งการ์ดที่มี Energy เป็นเลขคี่หนึ่งใบในมือของคุณ ซึ่งมันเหมาะเอากับการเอามาใช้กับ Scorn มากครับ เพราะ Scorn มีค่าไล่คือหนึ่ง Energy นะครับ หรือจะใช้กับคาเอ่อดาเคนก็ได้ครับ ดาเคนเนี่ยความสามารถของมันก็คือ มันจะเพิ่มการ์ดมูรามาสะขึ้นในมือนะครับ โดยไอ้การ์ดมูรามาสะเนี่ยมันจะมี ค่าไล่เนี่ยเป็นแค่หนึ่งนะครับ เพราะงั้นมันจะสามารถใช้กับ Sword Master ได้ แล้วก็มีมอดองแดคูล่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ไป ลองดูกันเลยนะครับ เอออืม การ์ดค่อนข้างขึ้นดีขึ้นมือดีนะครับ อีกฝั่งเขาเล่น deck โลกินั่นเหรอ อ๋อเขาน่าจะเล่นอาริเชมนะครับ ถ้าแบบเนี้ย นั่น พื้นที่กลางนี่ลงมอร์เบียส ก็มีดาเคนนะครับ ไอ้ดาเคนนี่น่าจะมาจากโลกิเนี่ยแหละ แล้วก็มีเนบูล่าด้วย เออ คือถ้า Scorn ขึ้นมือมาจะดีมากเลย ผมจะได้ใช้ Sword Master ตัดมัน เอ่อ มือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับงั้นเดี๋ยวผมข้าม turn ไปก่อนดีกว่า มีมูลเกอร์ด้วย
เพิ่มความแข็งแกร่ง
อ่าฮะ Scorn ขึ้นมือนะครับงั้นผมจะใช้เบสตัดแล้วก็ใช้ แต่อ่าถ้าเป็นแบบนี้ผมจะใช้แบบนี้ดีกว่า เอา Sword Master ตัดก่อน นี่ turn ขวา นี่เออเลนขวามันก็จะอุดนะครับ อ่าเนี่ยทุกครั้งที่การ์ดโดนทิ้งเนี่ยมันจะเพิ่มพลังตัวของมันเองสองนะครับแล้วก็เนี่ยมันก็จะมีการ buff บนสนามอีกสองนะครับ ทิ้งตัวเองบวกสองให้ตัวเองแล้วก็ buff การ์ดบนสนามอีกสองนะครับ ถ้าแบบนี้เราสู้ขวานี่น่าน่าจะยากไหมคิดอยู่ งั้นผมสู้ซ้ายอย่างเดียวพอดีกว่าถ้าแบบนี้ พอมีมุรามาชาอ่านงั้นถ้าขวานี่ก็ก็ไม่ปล่อยเลยปล่อยเลนได้เลยนะครับ
เกิดใหม่ในร่างเดิม
ถ้าลงเอ่อ แบบนี้นะแบบนี้คุ้มกว่าแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ อ่าแบบนี้ เอ้ยแบบนี้อาจจะไม่ไม่ไม่น่าไม่ไหวน่าจะไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ถ้าแบบนี้ไหวอยู่ครับก็นี่ครับ การ์ดเก่งมากเลยครับนี่ค่าไล่แค่หนึ่งแต่ว่า
ชัยชนะ
เราทิ้งจนมันมีพลังเป็นแปดเลยนะครับ แถมบวกบนสนามอีก อันนี้ก็มือ พื้นที่ซ้ายคาวซิตี้นะครับอันนี้ สโคนขึ้นมือมา ขอการ์ดที่ใบมามาเอามาหน่อย อีกฝั่งนี้เขา อาจจะเล่นพวกเด็ก อ๋อเขาเล่นนี่นี่อาอาชีเลมนะครับ ถ้าอย่างนี้ผมเอามอร์เบียสไว้ตรงนี้ดีกว่าเพื่อเอามัน มาบัฟพื้นที่นะครับโอ้ย อ่า อันนี้แม่นเกินครับ ยังเปลี่ยนแผนนะครับผม เอาดาเคนแทน ขอการ์ดทิ้งดีๆนะครับ เอ่อ การ์ดไม่ไม่ค่อยดีเลย เอ่อเธอหน้าของโมดอก อ่ามอดอกพอคุยกันรู้เรื่องเอ่อ ไอ้มูรามาสะ โดนโดนดึงนะครับ แย่เลยมูรามาสะ
ในร่างเดิม
อดได้บัฟเลย แข่งงั้นเหรอ
อนาคตของเจ้าช่างลิบหรี่
อ่ะงั้นผมทิ้งเหมือนเดิม อ่ะเหมือนเดิมเลยอันนี้ อ่ามีช่างชีด้วยแต่ว่า ไม่ เอ้ย ถ้าเล่นเหรอ โอ้ยตรงกลางนี่แบบสภาพแบบหนักมากครับ ผมเล่นแบบนี้แล้วกัน สเตกอน ถ้าแบบนี้ก็ชนะครับ โอเค
ชัยชนะ
เท่าที่ลองเล่นมานะครับ สรุปว่ามันเป็นการที่ เก่ง พอสมควรเลยครับ เพราะว่านอกจากที่ว่าเวลาทิ้งมันแล้วมันก็จะ buff ตัวเองเนี่ย มันก็ buff พลังต่อสู้ให้เพื่อนด้วยนะครับ ก็คือเป็นการที่แบบ value สูงมากๆ คือบวกพลังให้ตัวเองสอง แล้วก็บวกพลัง บวกพลังให้เพื่อน อีกสองนะครับ ก็เป็นการที่เก่งมากๆเลย ครับ ก็ deck ที่ใช้เนี่ยผมว่ามันก็ คงจะเน้น เน้นเน้นแบบพวก deck ทิ้งอะไรพวกเนี้ยครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเล่น deck อะไรกันมั่งนะฮะแต่เท่าที่ผมเห็นรู้สึกว่า การ์ดใบเนี่ยก็คงจะเหมาะกับพวก deck ทิ้งนะครับ แต่เขาอาจจะแบบมีวิธีเอาไปเล่นกับ deck อื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับผมก็ถือว่าเก่งนะครับ เก่งครับ เอามาเสริมพวก deck ทิ้งได้ดีมากๆเลย ก็สำหรับวันนี้ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ